โรงเรียนบ้านพิงพวยเสียงราษฎร์พัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 26 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2467 โรงเรียนบ้านพิงพวยเสียงราษฎร์พัฒนา ตั้งอยู่ที่บ้านพิงพวยใต้ หมู่ที่ 9 ตำบลพิงพวย อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ มีเนื้อที่ทั้งหมด 81 ไร่ 36 ตารางวา บริหารงานโดย นายทวีศักดิ์ น่วมเปี่ยมใหญ่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพิงพวยเสียงราษฎร์พัฒนา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 27 คน
ศีลไม่ใช่ข้อห้ามแต่เป็นนิยามของการทำดี
โรงเรียนบ้านพิงพวยเสียงราษฎร์พัฒนา ได้มีการดำเนินโครงการ โรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดให้มีป้ายโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง มีการจัดการแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียนศีลห้าตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายในสถานศึกษา มีพื้นที่ภายในสถานศึกษาโดยรอบสะอาด ปลอดภัย น่าอยู่ น่าอาศัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านที่ 2 ด้านบุคคล บุคลากรในสถานศึกษาประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศีลห้าไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น มีการจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลตัวอย่าง มีการรวมกลุ่มเพื่อส่งเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ด้านที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านพิงพวยเสียงราษฎร์พัฒนา ได้มีการบริหารจัดการแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน มีการมอบหมายงานหรือความรับผิดชอบในการดำเนินโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงที่ชัดเจน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยมหลัก 12 ประการ การจัดกิจกรรมรณรงค์แต่งกายด้วยผ้าไทยพื้นบ้าน หรือผ้าไทยท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทย มีวิถีชีวิตตามแบบประชาธิปไตย คือคารวะธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม และมีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรตามโอกาสอันสมควร มีการจัดกิจกรรมต่างๆ รณรงค์ ปลูกฝังเพื่อลด ละ เลิก และปลอดอบายมุข โดยใช้วิธีการต่างๆ อย่างหลากหลาย นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านพิงพวยเสียงราชพัฒนา ยังได้นำภัตตาหารไปถวายพระเนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆ โดยมีมัคทายกน้อยมาปฏิบัติหน้าที่หรือเรียนรู้และเป็นผู้นำทางศาสนพิธี ด้านที่ 4 ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านพิงพวยเสียงราชพัฒนา มีการขับเคลื่อนน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีการแบ่งพื้นที่เพื่อให้นักเรียนแต่ละชั้นได้ปลูกผักสวนครัว หรือผักพื้นบ้านต่างๆ มีการจัดป้ายประชาสัมพันธ์ เรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
หมู่บ้านรักษาศีลห้ามุ่งปรารถนาปวงประชาสันติสุข
ในโอกาสนี้ โรงเรียนบ้านพิงพวยเสียงราชพัฒนา ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการนิเทศติดตามการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงเป็นอย่างสูงครับ
แต่เป็นนิยามของการทำดี สังคมจะเป็นสุขี ด้วยคนประพฤติดี ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติ